สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเป็นพระสมเด็จนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ แต่ผมมีความอยากนำเสนอคือหนึ่งก็คือให้ดูเนื้อมวลสารนะครับเห็นไหมครับ ตรงที่แตกตรงที่บินไปนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระดีนะฮะ ที่แบบว่าก็มีอายุพอสมควร นะครับนำมาลงให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับว่า พระในลักษณะพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมนำลงเสนอเนี่ยนะครับจะไปตรงกับ พระทางไหนแล้วก็เกจิท่านใดเป็นคนสร้างนะครับ แต่เนื้อลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าดูครับ มันจะมีเป็นเม็ดกรวดแล้วก็มีมวลสารเห็นไหมครับ ผมจะถ่ายให้ดูชัดๆนะ คือมันแบบดูแล้วแบบ เนื้อหาจะดีมากนะครับดูครับ มวลสารนะครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยจะขึ้นเป็นคราบขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อนี้ถือว่าเนื้อเก่าอยู่นะครับเนี่ยแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับอายุประมาณ 60-70 แล้วนะครับ นะอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาบอกเขาเก็บมาตั้งแต่ตอน เขาอายุยัง 30-40 นะครับ แต่ก็น่าจะจริงนะเพราะว่าเขาเก็บพระไว้เยอะนะครับ ผมก็ค่อยไปเลือกเอาทีเล็กทีละน้อยนะครับ เห็นไหมครับดูมวลสารก็รู้ครับเนี่ย นะครับเห็นไหมครับ พุทธคุณล้วนเลยอย่างเงี้ยนะครับ ดูครับ แน่นตึกเลยมวลสารนะครับ ดูด้านหลังครับ ผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะแต่ผมนำมาเสนอให้ทุกคนได้ดูกันได้ชมกันนะครับดูครับ เห็นไหมครับ อยากให้ทุกคนนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ใครที่ทราบนะก็แจ้ง คอมเมนต์ในคลิปผมได้นะครับว่าเป็นพระ อยู่ทางจังหวัดอะไร อยู่ที่ไหนนะครับ แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันนะครับศึกษาร่วมกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ อาจจะตาลายไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมจับนะ วันนี้ไม่สะดวกตั้งกล้องนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู สวัสดีครับ